สวัสดีค่ะทุกท่าน สวัสดีนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่บ้านเดี่ยวเป็นหมาแมวนะคะ
ทำขายมาแล้ว
นี่คือที่นาที่หยบว่า
ก็เดี๋ยวทำใบทับเสาหน้าบ้านให้ผมเลยตุนสูงทำคุณโง่แล้วมันงามดีนะหมกนา
จะมาสร้างบ้านนะแต่ก่อนที่ตรงนี้นะคะ
ตบเลย
ทุกท่านนะสระตรงนี้ที่ตรงนี้นะคะ
ขายไปหรอ เอ๋ตาย
จะมีต้นไม้เยอะแยะมากเลยนะคะ แต่โดนหลานชายนะเราบอกให้ตกแต่งนะคะเขาตัดออกซะเนียนเลยนะทุกท่านนะ เขาตัดไปแม้กระทั่งต้นสักทองนะคะ ต้นใหญ่ด้วยนะไม่รู้เขาตัดไปทำไม ตัดไปขายหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
เพียงเดียวคือมาอยู่บ้านเราทำไหมเลย ต้นไม้ออกมาแล้วลือออกไม้หมดแล้วก็ปลูกไม้เลย
ดูนะคะที่ดูได้ก็คือสายบัวนะคะ คือสระสายบัวนี้ประมาณนี้นะ มีแต่สายบัวมีแต่บัวนะคะบัวเต็มเลยนะทุกท่านนะ
ปลูกไม้แล้วก็ไม่ต้องให้มันสูงนะตัดมันทิ้งไว้ไว้ให้มันสูง
เราก็อยากทำศาลานี่แหละนะ แต่มีคนแก่ว่าเธอ อีนางยังไม่แต่งงาน อีนางตัวคนเดียวอยู่ที่ในบ้านดีกว่าก็สวยนะ อย่ามาเริ่มต้นใหม่เลยนะเขาก็บอกเรานะเขามีความคิดอยากให้เราไปอยู่ที่สวนข้างในนะคะ นี่เราก็ให้ดูที่ตรงนี้ก่อนนะ มันก็สวยนะ เราก็ชอบเนาะ เราไม่ใช่อยู่ไกลหมู่บ้านนะคะ ทุกท่าน นี่ข้างๆบ้านเขาก็มี บ้านอยู่ติดกันนะคะ เราไม่ได้อยู่ไกลหมู่บ้านนะคะ อยู่นี่เองนี่ค่ะหมู่บ้านอยู่แค่นี้เองนะเนี่ย ก็อยู่นี่เองนะคะ หมู่บ้านนะคะ เนี่ยเขาออกมาหมดแล้วนะ นี่มีแต่บ้านคนนะคะ นี่ข้างๆก็บ้านเขานะเนี่ย บ้านฝรั่งนะคะ ที่ตรงนี้ก็คือ สระใบเล็กนะคะ สระใบเล็กเราก็เอาที่สระใบเล็กของเรานะริมฝั่งนั้นแลกกับทางเดินเข้ามาในที่นาเรานะคะ นี่คือสระใบเล็กนะคะ ที่เราเห็นดินกั้นเอาไว้นี่คือขอบเขตของเรานะคะ นี่คือสระใบเล็กนะ เรามีสระสองใบนะพ่อทำไว้ให้นะคะ
มันว่ามันเก๋มากกับไตมันเนาะ เก๋ผมไม่ไป
นี่คือต้นสักทองนะคะ ต้นใหญ่ที่เรายืนโกดนะถ่ายรูปนะ
เกี่ยวแล้ว
เราจำได้แล้วรีบเข้ามาดูนะคะ โดนตัดไปเรียบร้อยนะคะทุกท่านเนาะ
รักพ่อมันก็ฟันมาตายแล้วตัวนี้อู้ทำเสายังงามเลย
เสียดายมากเลยนะ เสียใจด้วยนะ
ป่ายังงามเลย
มีอีกต้นหนึ่งนะคะ เหมือนจะตายแล้ว ตายเลยนะ เหลืออยู่ประมาณ 4-5 ต้นนะคะ ยังไม่โตนะ ต้นโตสุดก็ต้นนี้นะคะ ที่ยังเหลือนะ นี่นะ พี่ชายเราก็ไม่ดู <laughs> ให้เรานะ เราก็เสียใจเนาะ นี่ต้นนี้น้องชายเราเนี่ย
ทำเสาบ้านยังงามเลยความสูงมันเลย
นะเขาเอามีดเอาอะไรมาฟันอะไรก็ไม่รู้นะเนี่ยนะคะ
เสียดายยังวะ
โอ้โห เสียดายมากเลยนะ เสียใจด้วยนะ
พอปลูกไว้ทำบ้านเนี่ย สองต้นนี้พอเลยสองเสานี่เสาหมกนาสามเสา
เราจะขอเดินดูที่
สามเสาหมกนาพอดี
ไร่ที่นาเราก่อนนะคะ เราจะเดินดูไปนะเราคิดถึงพ่อนะคะ ทุกท่าน พ่อทำไว้เราดีมากเลยนะคะ ที่ต้นสักทองยังเหลืออยู่นะต้นนึงนะ นี่ก็ต้นมะม่วงโดนโค่นไปเรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้โหมีต้นไม้อยู่ต้นหนึ่งเอี้ยวใช่ไหมเอี้ยวใช่สักทองไหมนี่ นี่สักทองนะเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่นโลก
ไม่
ต้นซักทอง
ต้นสักทองนะเนี่ย
มันตัดลงไปเลยมันทำไมเนี่ยมันตัดลงไปเนี่ยทำไม
เราต้องเก็บนะเนี่ย
เอออันนี้เก็บไว้
นี่ต้นสักทองนี่
เก็บไว้เลยเนี่ยมันผุทิ้งไปแล้ว
เดี๋ยวเราก็
มันตัดลงไงต้นนี้
แตกออกมา เราจำได้นี่ต้นนี้นะคะนี่โดนร้านชายตัดคงจะตัดผิดนะคะ
โอ้
มันรู้เรื่องคงจะตัดผิดนะคะเด็กวัยรุ่นนะคะ ดูนะคะต้นมะม่วงต้นอะไรก็ตัดนะคะ
อย่าหาทิ้งไปเลยนะ
เนี่ยเห็นแต่ตอเหลือแต่ตอนะคะทุกท่าน
เออแต่ใหม่แท้
สงสารพ่อมากเลยนะนี่ก็ต้นสักทองนะคะ
จะดูคุยจะดูได้ไหมเนาะ
พี่ชายเรานะคะก็เหนื่อยงานรถนะคะทำอู่รถไม่ดูแลให้เรานะ แต่ก่อนนั้นเราจะเข้ามานี่ร่มรื่นมากเลยนะทุกท่านนะต้นไม้ใหญ่นะคุมหมดเลยนะสวยมากเลยนะ พูดตามตรงที่ฝั่งสระนี่เนี่ยนะคะทุกท่านนะ เราสามารถสร้าง กระต๊อบหรือบ้านได้นะคะทุกท่านเพราะเราพ่อเราเคยทำไว้นะคะ เด็กๆแต่ก็ ต้องรื้อออกนะคะเพราะ ที่เราเมายาเยอะนะคะ ดูต้นมะม่วงนะคะเหลือแต่ตอนะ เราคงต้องมารู้ ทำไมนะคะ ก็พ่อก็ปลูกมะพร้าวไว้เยอะนะคะพอหลานชายตัดมะม่วงออกมะพร้าวก็เป็นลูกนะคะแต่ก่อนไม่เป็นลูกเนาะ มะพร้าวก็มีประมาณ โอ้โหหลายต้น10 กว่าต้นนะคะทุกท่านเยอะมากเหมือนกันเนาะ ตรงนี้จะเป็นกระท่อมที่พ่อเคยอยู่นะคะแล้วก็ทำสะพานออกไปที่สระสายบัวนะคะ ตรงนี้พ่อจะทำกระท่อมเนาะ พ่อจะทำกระท่อมตรงนี้นะคะทุกท่านแต่ก่อนนะ
ผมก็ตอบนี้
ที่นาของเราก็สุดไปถึงไหนเนาะนู่นนะคะเขียวๆนู่นนะคะยาวๆนู่นนะ
น้องบิง เออ
ไปที่เขียวๆใช่ไหม เราก็ไม่ได้มานานแล้วนะทุกท่านเนาะ เราก็ลืมนะคะแต่มันคงจะยาวไปนู่นเลยค่ะยาวไปนู่นนะคะ เราก็อยากจะทำถนนนะคะยาวไปถึงสุด ปลายนาเรานะคะ แต่คงไม่ทำแล้วนะคะเราคงไม่ทำแล้วนะเราแก่แล้วเนาะ ที่จริงเราอยากจะทำอยากจะอ้อมให้หมดนะ นี่ทางนะคะ มันก็กว้างเหมือนกันนะ เรา จะทำถนนเข้าไปจะมีปัญญาทำไหมนะ ก็รอดูก่อนนะคะอนาคตมันของไม่แน่เนาะ
โอ้ยถ้าเราทำเนาะ สวน
นี่นะคะ เราจะทำศาลากลางน้ำนะคะว่าสระบัวสวยเราชอบสระบัวนะ เราจะมาเลี้ยงปลาอะไรไว้กินนะเอาแบบน้ำใสๆแบบนี้แหละธรรมชาติเนาะ เรื่องกฐินนะคะ
ดำหน้ามีท่าเสียมันเลย
ไม่มีคนอยู่นะที่นาเราเสียหมดเลยนะ พ่อไม่อยู่นะทุกคนไม่มีใครเกรงใจพ่อเลยนะอยากทำอะไรก็ทำประมาณนั้นนะ เราไม่อยู่ถ้าเราไม่อยู่เราคงจะไม่เป็นอย่างนี้นะคะ เนี่ยเราจะมาสร้างบ้านนะบ้านเขาก็ติดเนี่ยที่รถเราจอดนะคะ เราจะลงได้ไหมเนาะนี่เนาะ
โอ้ย มาเดินมา
เดี๋ยว
อย่าก็ขาจริง
นะคะโอ้โห โอ้โหยาเกาะขาเกงเราไม่ดูนะคะทุกท่าน นี่นะ เราเดินเราไม่ดูนะคะ ทุกท่านเนาะ
มันก็อะไร
เดี๋ยว ปล่อยไปเลย เอาถือกล้องให้หน่อยเอาถ่ายพี่ก็ได้อะ ถ่ายไปแล้วเด้อ โอ้ย โอ้ย
น่ะ
เรียบร้อยนะคะเดี๋ยว เอายาออกก่อนนะ เอาออกก่อนนะ นี่นะคะปากสระนะคะ ปากสระแต่ก่อนนะคะมีบัวด้วยเนาะ เราสงสารที่เราอยากกลับมาอยู่บ้านเลยนะทุกท่านนะ ทำให้เราคิดถึงบ้านนะอยากกลับมาบำรุงให้พ่อนะคะ คงจะหมดเยอะเหมือนกัน
ต้นนี้ยายเห็นบ่เนี่ยทำเรือทำบ้านเนี่ยทำไม้เครื่องไหนมันทำไม้ระแนงเลยมันสบาย
ใช่ใช่ใช่
มันต้องเอาใบต้น
ทำระแนงเนาะนี่เนาะ
เหลือต้นนี้ต้นเดียวก็ยังดี ต้นหว้าทำกระดานปูอย่างนี้เลยนะกระดานปูมันกระท่อมงามเลยต้นหว้านี่ลง
น้องชายเราก็ฟังน้องชายแล้วเราไม่รู้เรื่องอย่างนี้นะคะ ทุกท่าน แต่ฝั่งสระนี่นะ เฉพาะฝั่งสระนี่ทำบ้านได้นะทุกท่านมันกว้างมันใหญ่นะ มันใหญ่จริงๆ
มันขุดออกหมดเลย โคเคียว
ที่นาเราก็นู่นยาวไปนู่นแหละนู่นนะ โอ้โห คิดถึงแล้วอยากกลับบ้านมีนกมาด้วยเด้อนะ
ขุดแต่งต้นไม้เอาหมดปลูกใหม่เลยนะ ปลูกใหม่ยังงามเลยนะ ปลูกใหม่หมดเลย ต้นไม้มันเก๋ล่ะ
คงจะต้องตกแต่งบ้านใหม่นะคะทุกท่านนะ
ขุดกิ่งหมดเลยเดี๋ยวทำ
เราจะถ่ายให้ดูทุกท่านว่าเราจะเลือกอยู่ที่ไหนนะคะระหว่างสวนกับ
พื้น
ที่นานะคะ ที่นาก็คงหมดอีกเยอะนะ
สวนก็ได้สมดีไปแล้วทำอยู่สวนก็ได้ มันบานหน่อยๆงามเลยสวนน่ะ
เพราะที่สวนเรามีครบทุกอย่างแล้วเนาะ
เอาแบ่งกันไว้หมดล่ะ
อันนี้คือ โครงเหล็กของรถของพ่อนะคะ ไม่รู้ตัวรถอยู่ไหนนะเราเห็นแต่นี่หลังคารถพ่อนะเนี่ยนะ เราที่มันกว้างนะคะแค่ฝั่งสระนี่ก็กว้างแล้วนะคะแน่นหนาเลยนะคะสร้างบ้านได้นะ
ทำบ้านได้เดี๋ยวพระใหญ่ไปเนี่ย
เราคงจะเอา ถ้าจะเอาดินก็เอาฝั่งซ้ายด้านกระดาษด้านในปฐมทีนี่
ขุดฝั่งซ้ายออกมาไปถมตรงนาเป็นนี่ ทำฝั่งซ้ายหน่อยก็พอ เอานานออกมาอีกให้รถดำถมผมต่อ ขุดฝั่งซ้ายนี่ออกเลย ถมมาข้างหลังให้เสมอกันหน่อยนี่
ดูนะคะทุกท่านที่พอฝั่งสระนี่นะคะเราทำบ้านได้นะ
ผมทีขึ้นมาอีกสูง ทีมันต่ำพูดเอาฝั่งซ้ายออกไปเลย
เพราะฝั่งสระนี่ทำบ้านได้นะทุกท่านกว้างมากเลยนะ
ใช่
รถวิ่งได้
เอาฝั่งซ้ายออกสองฝั่งนี่
รถปิกอัพวิ่งไปได้สองเลนใช่ไหม
เราทำขั้นนกกระหน้าไปก็ฟังซะไปกันไปฟ้าตรงนี้คนตกเหมือนกัน ฟังซะมันใหญ่
นู่นหลังคารถพ่อเรานู่นเรื่องพี่ชายเราเนาะนี่
ขุดถมมาข้างหน้าอีก
รถปิกอัพวิ่งได้สองคันนะคะฝั่งสระฝั่งนี้เนาะ
ขุ ดถมตรงนาให้มันเสมอกับตัวนี้เห็นบ่ให้สูงเท่าเสมอกับตัวซ้ายอย่างน้ำจะบ่ท่วม ขุดเอาฝั่งซ้ายออกมาเลย ขุดตรงตัวมันฟังซ้ายออกมาเลย
เราก็อยากจะทำบ้านอยู่ตรงนี้นะคะตรงใกล้ๆนี้นะคะแล้วก็มี ศาลานะคะ ศาลากลางน้ำนะคะแล้วก็อยากจะทำเนาะ
ขุดออกมาทำขนาดคันกันกับพ่อนฝั่งซ้ายตรงนู้น
นี่คือที่ผู้ชายทำเอาไว้มีห้องน้ำนะคะ โดนพายุพังไป
มันท่าปิ้วมาเลย
โดนพายุ จัดการไปเรียบร้อยแล้วนะคะปลิวไปหมดแล้วนะทุกท่านนะห้องน้ำมีนะแต่ยังมีไฟนะ
ยุงเขาแล้วมาทำอย่างนี้
คือยุ้งข้าวนะคะยุ้งข้าวที่รื้อมาทำไว้นะคะ ไม่อยากให้มันพังเกินไปเนาะ
นี่ลงไฟก็ลงไปลงทีลงไฟ
ไม่เหลืออะไรเลยนะคะนี่บ้านคนนี้อยู่ตรงนี้เองนะคะ แต่ถ้าเรามาสร้างเราก็ต้องทำกำแพงอีกเยอะแยะนะ
นี่นะ
ดูนะคะทุกท่านนะ เราก็ไม่รู้เราจะอยู่ไหนดีนะ ที่นาก็ได้ที่สวนก็ได้นะที่สวนครบเรียบร้อยเลยนะทุกท่านนะ ต้นมะพร้าวต้นนี้คงถ้าทำบ้านคงจะไม่เอานะเนี่ย เสียดายจริงๆเลย มีรูอะไรบ้างก็ไม่รู้เราก็กลัวเป็นงูนะคะ เราอยากทำศาลานี่แหละค่ะ โอ้โหเราก็เสียดายที่มากเลยไม่บำรุงนะคะฝั่งสระนี่นะ รถวิ่งได้เลยนะวิ่งรอบได้ตามสบายเลยถ้าไม่มีต้นไม้นะคะ กว้างมาก ก็ขอจบคลิปจบไลฟ์ไว้ที่สระบัวนะคะทุกท่านนะ เราก็ไม่รู้จะอยู่ไหนดีนะคะ เราก็ถือคนเดียวนะก็อยู่ไกลจากหมู่บ้านนะคะก็ทำนาปังกันนะคะ ก็มีสระเล็กสระใหญ่นะเนี่ยเขาก็อยู่กันอย่างนี้เนาะอยู่บ้านฝรั่งนะคะแล้วก็มีถนนเข้ามาแบบถนนของเราเลยนะคะทุกท่าน ก็ขอจบคลิปจบไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้นะคะ เรามาที่นาเราก็เสียใจนะ โดนโค่นไปเยอะมากเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เป็นกำลังใจย่าอบด้วยเด้อ บ๊ายบายค่ะ